การดูแลผู้ป่วย สมองเสื่อมที่มีโรคร่วมด้วยนะครับ จะเห็นว่าในประจำวันที่เราดูคนไข้สมองเสื่อมเนี่ยน้อยมากครับที่ผู้ป่วยสูงอายุที่มีสมองเสื่อมนั้นจะไม่มีโรคอื่นร่วมด้วยเลยนะครับ เราสามารถที่จะใช้หลักการของทางเวชศาสตร์ผู้สูงอายุนะครับนะในการที่ดูแลกลุ่มนี้เลยคือหนึ่งเลยคือครับคือต้อง มีการบูรณาการ integrate กันนะครับระหว่าง สุขภาพกายและสุขภาพจิตนะครับนะฮะอันที่2ครับการฟื้นฟูบำบัดนะครับที่ต้องคิดถึงร่วมด้วยเสมอนะครับ แล้วก็อันที่3ครับการคำนึงถึงปัจจัยในด้านสังคมที่ผลกระทบต่อเรื่องของสุขภาพนะครับนะโดยเฉพาะผู้ดูแลนะครับนะฮะแล้วก็อันสุดท้ายเลยคือเรื่องของการ Health Promotion การป้องกันโรคนะครับนะ โรคที่เกิดขึ้นในอนาคตก็จะส่วนสำคัญในการที่ดูแลกลุ่มนี้นะครับ ความรู้ของเราคือ RAMPS ในการดูแลกลุ่มนี้นะครับก็ทำได้ง่ายเลยครับคืออย่าลืมว่าสมองเสื่อมอื่นๆก็เสื่อมด้วยนะครับอันที่2ครับอาการที่ atypical นะครับนะฮะ คนไข้สูงอายุที่มีสมองเสื่อมนั้นอาจจะมีการอื่นที่ atypical ได้เช่นหกล้มไม่เดินไม่กินนะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะครับ ก็อันที่3นะครับคือเรื่องของโรคร่วมด้วยนะครับนะซึ่งเราต้องคำนึงถึงนะครับนะฮะ ปัจจัยต่อไปคือยาเยอะนะครับในคนไข้กลุ่มนี้นะครับนะก็นำมาซึ่งผลข้างเคียงนะครับนะฮะแล้วก็ปัจจัยด้านสังคมที่นำมาสู่ปัญหาสุขภาพนะครับนะฮะอาจกล่าวได้ว่าโรคร่วมที่พบบ่อยในผู้สูงอายุไม่ใช่สมองเสื่อมก็แล้วแต่นะครับนะฮะ มีสารระบบหลักๆเลยนะครับหนึ่งเลยคือโรคกล้ามเนื้อกระดูกและข้อนะครับเช่นข้อเสื่อมกระดูกพรุนนะครับ อันที่2คือเรื่องของโรคทางอายุกรรมทั่วไปเช่นเรื่องของ atherosclerosis ทั้งหลายความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงโรคเบาหวาน โรค stroke หรือ coronary heart disease นะครับนะฮะ และอีกกลุ่มครับที่มักจะมองข้ามไปเลยคือเรื่องของการขาดสารอาหารนะครับนะฮะแล้วอันต่อไปคือเรื่องของการติดเชื้อ จากการขาดสารอาหารตามมา กลุ่มที่3ครับกลุ่มหลักเลยคือเรื่องของความเสื่อมของระบบประสาทสมองครับนอกจากสมองเสื่อมแล้วอาจจะมีอย่างอื่นซ่อนอยู่ด้วยนะเช่นภาวะซึมเศร้าโรคพาร์กินสันภาวะเดลิเลียมนะครับนะฮะมีงานวิจัยหลายอย่างครับนะที่จะบ่งถึงภาวะนี้ครับนะฮะ ให้พึงระวังว่าเมื่อผู้ป่วยสมองเสื่อมนะครับมีอาการโรคอื่นร่วมด้วยเนี่ยเขาอาจจะบอกเราไม่ได้นะครับว่ามีอาการเช่นมีการปัสสาวะ แสบขัดนี้เป็นต้นนะครับจากการติดเชื้อปัสสาวะแต่ดูได้จากอะไรครับจาก โดยทั่วไปเนี่ยอาการเดลิเลียมนะครับนะอาการสับสนนะครับนะจะเป็นตัวที่ไวมากที่บ่งถึงว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วให้รีบมองหานะครับนะฮะ หรือมี general health ที่แย่ลงนะครับอย่างเงี้ย ให้พึงระวังโดยเฉพาะจากยานะครับนะฮะ และอย่างครับที่จะช่วยได้เลยคือ หมั่นตรวจเช็คสุขภาพประจำปีนะครับให้คนกลุ่มนี้เหมือนกันไม่ใช่ว่านอนติดเตียงแล้วหรือมีสมองเสื่อมแล้วก็ไม่ทำอะไรนะครับนะเพราะมีหลายอย่างที่ซ่อนอยู่ได้และให้เราแก้ไขได้ หรือแม้แต่การที่จะป้องกันโรคในระดับปฐมภูมิเช่นการฉีดวัคซีนง่ายๆครับอย่างเงี้ยนะวัคซีนไข้หวัดใหญ่วัคซีนปอดอักเสบนะครับก็จะช่วยป้องกันโรคที่เกิดตามมาได้นะครับนะฮะ ก็มีการศึกษาวิจัยแล้วพบว่าการดูแลนะอย่างดีเนี่ยก็ทำให้ คุณที่แป้งให้กลุ่มนี้เนี่ยก็ยังที่ยังเหลืออยู่น้อยก็ยังพอดีอยู่ได้นะครับในระยะหนึ่ง โรคร่วมด้วยที่พบบ่อยเนี่ยมีอยู่ประมาณ10โรคนะครับเช่นเรื่องของหลอดเลือดสมองตีบนะครับเรื่องของโรคหัวใจวายนะครับเรื่องของ COPD นะครับเรื่องของโรคเบาหวานนะครับเรื่องของ peripheral vascular disease นะครับนะฮะ myocardial infarction โรคมะเร็งนะครับโรคไต chronic kidney disease นะครับภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวานนะครับนั่นก็เรื่องอื่นๆนะครับนะให้คิดถึงได้ แล้วงานวิจัยอีกชิ้นนะครับพบว่าปัจจัยสำคัญที่ทำนายการเสียชีวิตของคนไข้กลุ่ม dementia นะครับนะ หลักๆเลยคือโรคติดเชื้อนิวโมเนียนะครับหรือโรคพาร์กินสันหรือภาวะ atrial fibrillation โรคมะเร็งนะครับหรือแม้แต่การเกิด stroke แล้วก็มี pneumonia ตามมาภาวะโรคจำเพาะนะครับนะที่พบบ่อยๆหลักๆเลยนะครับเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงภาวะ atrial fibrillation นะครับภาวะ delirium นะครับเรื่องของการใช้ยามากนะครับการได้ยินการมองเห็นนะครับนะฮะ โภชนาการนะครับหรืออาการปวดหรือปัญหาที่เท้านะครับนะฮะอันแรกครับเรื่องของเบาหวานนะครับนะฮะก็เราต้องรู้ว่าถึงแม้ว่าคนไข้ที่มีสมองเสื่อมเดิมอาจจะไม่มีโรคเบาหวานแต่เมื่ออายุมากขึ้นน้ำตาลในเลือดจะสูงขึ้นโดยเฉพาะคนที่ไม่เดินเพราะเนี่ยก็ต้องมีการ ตรวจเช็คไประยะนะครับนะฮะหรือบางทีไม่เคยรู้มาก่อนว่าเป็นเบาหวานก็มีเพราะเบาหวานนั้นเนี่ยเป็น risk factor สำคัญของการเกิดโรคสมองเสื่อมนะครับก็มีการศึกษาวิจัยมากมายในต่างประเทศนะครับนะฮะ นะพบว่าน้ำตาลที่สูงนั้นมีผลต่อการเกิดสมองเสื่อมนะครับนะฮะ สิ่งสำคัญในการดูแลคนไข้เบาหวานที่มีสมองเสื่อมเนี่ยนะครับนะฮะก็คือต้องอย่าใช้เกณฑ์ในการ รักษาเบาหวานนะครับนะ เหมือนให้เข้มงวดเหมือนคนวัย adult ไม่ได้ นะครับในการถ้าเราไม่รักษาเลยครับนะก็พบว่าสมองก็จะเสื่อมลงมากถ้าน้ำตาลสูงเกินไปนะครับนะฮะ ก็ จะเห็นว่า แม้แต่ว่าการรักษาแบบที่เรามักจะสอนกันว่าเรื่องแบบไม่ใช้ยาก่อนคุมอาหารใช่ไหมครับออกกำลังกายเนี่ย ก็อีกนะครับนะเป็นการยากที่จะให้คนที่มีสมองเสื่อมแล้วนะครับนะจะมาคุมอาหาร หรือ ออกกำลังกายนะครับอย่างที่เราแนะนำกันนะครับ แค่ว่าให้ทานอาหารได้เพียงพอนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ ก็การเลือกใช้ยาก็สำคัญนะครับนะพยายามอย่าใช้ยาที่ออกฤทธิ์ยาว นะครับนะเช่นพวก glibenclamide นะครับนะอย่างเงี้ย ทำให้เกิดภาวะ hypoglycemia ได้ง่ายนะครับนะฮะ ระวังเรื่องการใช้อินซูลินด้วยนะครับนะฮะเพราะว่าอินซูลินเนี่ยเราก็รู้ว่าลดน้ำตาลได้รวดเร็วนะครับนะได้อย่างมากทีเดียวตามขนาดที่เราสั่งยา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไข้กลุ่มนี้ลืมทานอาหารขึ้นมาน้ำตาลจะต่ำได้นะครับนะฮะ นะครับที่แนะนำเลยคือพยายามใช้อินซูลินที่ออกฤทธิ์ยาว และใช้โดสน้อยๆนะครับนะฮะนะก็จะง่ายนะครับนะ ยากินที่แนะนำในกลุ่มนี้ก็ คือยาที่ออกฤทธิ์สั้นนะครับเช่น gliclazide glipizide นะครับนะฮะ ทีนี้ การตั้งค่าเป้าหมาย ฮีโมโกลบิน A1C นะครับในการรักษาเบาหวานเนี่ย จะเอาเท่าไหร่ดีนะครับนะฮะ ให้ดูที่ 3 ปัจจัยต่อไปนี้ 1 เลยคือมีสุขภาพเดิมเขาสุขภาพตอนนี้เขาแข็งแรงดีไหมมีโรคร่วมด้วยเยอะไหม อันที่2ครับทางสมองเป็นยังไงอันที่3ฟังก์ชันเป็นยังไง นะครับนะฮะ ถ้าผู้ป่วยสมองเสื่อมนั้นเนี่ยครับนะฮะยังพอมีฟังก์ชันได้ดีอยู่นะครับอย่างนี้นะฮะ ก็อาจจะให้ดูว่า ถ้าเกิด สมองยังไม่เสื่อมมากนัก ตั้งเป้าหมายที่ 7.5 นะครับนะฮะ ถ้าเกิดสมมติว่ามีเริ่มจะเป็นมากขึ้นนะครับมีการสูญเสีย ADL นะครับเริ่มมากขึ้นนะครับเป้าหมายคือเอา 8.0 นะครับนะฮะ แล้วถ้าเกิดสมมติเป็นมากๆเลยนอนติดเตียงครับนะฮะ ฟังก์ชันแย่มากๆแล้วนะครับนะฮะคนกลุ่มนี้เนี่ยเป้าหมายของ A1C เอาแค่ 8.5 นะครับนะฮะอย่าให้ต่ำกว่านี้เพราะว่าหรืออย่าให้สูงกว่านี้นะครับนะ เพราะว่าถ้าต่ำกว่านี้สูงกว่านี้มากๆก็จะเป็นอันตรายได้นะครับนะฮะอันต่อไปนะครับโรคความดันโลหิตสูงนะครับนะฮะก็เป็นหนึ่งที่พบบ่อยในผู้ป่วยสมองเสื่อมนะครับนะฮะ ก็เช่นกันกับเมื่อกี้ระดับน้ำตาลในเลือดนะครับมันคือความดันเลือดของคนเรานั้นเนี่ยจะสูงขึ้น เมื่ออายุมากขึ้น เดิมก่อนสมองเสื่อมอาจจะไม่สูงมากนักแต่ต้องคอยหมั่นเช็คเอาไว้นะครับนะว่าถ้าสูงเกินไปก็จะเป็นอันตรายได้นะครับนะฮะ ก็เห็นว่าเป้าหมายนะครับนะฮะในการวัดเนี่ย ต้องระวังนะครับ ผู้สูงอายุที่มีความดันสูงเนี่ยอาจจะมีการวัดที่ไม่เหมือนกับคนทั่วไปยังไงครับคือแขนสองข้างเนี่ย ความดันที่วัดได้เนี่ยอาจจะไม่เท่ากันได้ นะครับบางรายต่างกันถึงมากกว่า10เนี่ยนะครับนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่า พยายามให้วัดข้างที่สูงเสมอนะครับนะฮะ เพราะว่าข้างที่เราวัดได้ต่ำเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเกิด atherosclerosis เกิดขึ้นแล้วที่แขนข้างนั้นทำให้ความดันที่วัดได้ไม่เป็นจริง ก็อย่างเงี้ยพยายามส่งต่อครับกับในวอร์ดนะครับหรือใน เพื่อนร่วมงานว่าพยายามให้วัดข้างที่สูงไว้เสมอ นะครับ อีกหนึ่งภาวะครับคือภาวะ atrial fibrillation นะครับนะฮะ ที่จะพบบ่อยในคนไข้สูงอายุนะครับโดยเฉพาะที่มีสมองเสื่อมเนี่ย ต้องพึงระวังว่าวัด2ครั้งติดกันนะยังไม่เท่ากันเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย การวัดครั้งเดียวเนี่ยเชื่อถือไม่ได้แน่นอน นะครับถ้าให้ดีเนี่ยควรจะวัดสักอย่างน้อย 2-3 ครั้งนะครับนะฮะ นะครับเพราะว่า มันความดันจะแกว่งมากในแต่การเต้นของชีพจรนะครับนะฮะ นอกจากนั้นยังพบว่าความดันนั้นเนี่ยมันจะแปรปรวนได้ในแต่ละวันนะครับนะฮะ อาจจะต่างกันได้ นะครับพยายามอย่าใช้ความดันที่โรงพยาบาลเป็นตัวปรับนะครับพยายามใช้ความดันที่บ้าน จะดีที่สุดนะครับนะฮะ นอกจากนั้นยังพบว่าเกิดภาวะ postprandial hypotension ได้คือ หลังทานอาหารโดยเฉพาะมื้อหนักนะครับนะความดันเลือดจะต่ำลงได้เพราะว่าเลือดไปเลี้ยงที่กระเพาะอาหารที่ลำไส้นะครับนะ เพราะฉะนั้นให้พึงระวังว่าในตอนนั้นความดันจะเปลี่ยนแปลงได้ความดันสูงนั้นเป็นปัจจัยสำคัญของการเกิดสมองเสื่อมอันนี้รู้กันอยู่แล้วโดยเฉพาะความดันซิสโตลิกในช่วงวัยกลางคน นะครับนะฮะความดันที่สูงในช่วงอายุมากๆแล้วเนี่ยนะมันตอนนั้นมันอาจจะไม่ชัดเจนเท่ากับในวัยกลางคนนะครับ ให้พึงระวังว่าความดันซิสโตลิกที่สูงเกินไป หรือความดันไดแอสโตลิกที่ต่ำเกินไป ล้วนส่งผลต่อการความเสี่ยงการเกิดโรคสมองเสื่อมได้ นะครับนะฮะ คำว่าความดันนั้นให้ระวังว่าคนไข้กลุ่มนี้จะมีภาวะ white coat hypertension เกิดขึ้นได้ นะครับซึ่งถ้าเราเผลอไปเอาคนที่เป็น white coat ก็คือความดันสูงเฉพาะเวลาไปโรงพยาบาลนะครับนะมาใช้ในการจับในการรักษานะครับนะฮะความดันเนี่ยก็จะต่ำเกินไปที่บ้านนะครับนั่นก็เป็นอันตรายได้นะครับนะฮะ สำหรับยาที่จะเลือกรักษานี่ครับก็มีได้เหมือนกับที่เราใช้กันอยู่ประจำคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาขับปัสสาวะยา beta blocker นะครับ alpha blocker ACEI นะครับ ARB นะครับนะ CCB ครับนะก็ใช้ได้หมดนะครับนะแต่จะมีข้อพึงระวังว่าพยายามหลีกเลี่ยงยากลุ่มพวก CCB ครับนะ Calcium Channel Blocker นะครับเพราะว่ายาพวกนี้เนี่ยก็จะมีฤทธิ์ลดความดันได้รุนแรง นะครับนะแล้วก็รวดเร็วนะครับนะอาจจะต่ำเกินไปได้ แล้วก็ให้พึงระวังว่าการให้ยาความดันนั้นเนี่ยเราให้เพื่อหวังที่จะป้องกันการเกิดสโตรก ที่นำไปสู่ภาวะสมองเสื่อมมากขึ้น แต่เราจะไปหวังว่าให้ยาความดันแล้วจะทำให้โรคสมองเสื่อมดีขึ้นนะไม่ใช่เพราะว่าสมองเสื่อมแล้วเนี่ยมันก็จะเสื่อมไปแล้ว นะครับนะ แล้วก็พึงระวังเรื่องของการที่รับประทานยาสม่ำเสมอด้วยนะครับเพราะคนกลุ่มนี้ก็จะ การจะไม่กินยาสม่ำเสมอต้องอยู่ที่ผู้ดูแล หรือเวลาเกิดผลข้างเคียงของยาเนี่ยก็อาจจะบอกเราไม่ได้ทีนี้เป้าหมายความดันเนี่ยจะเอาเท่าไหร่ดีนะครับนะฮะในคนกลุ่มนี้นะครับก็คือ จะเริ่มให้ยารักษาเนี่ยแนะนำว่าเอาที่160ขึ้นไป นะครับนะถึงจะเริ่มให้ยาแล้วนะครับนะอย่าเพิ่งไปให้ยาเร็วนะครับนะเพราะว่าอาจจะความดันจะต่ำได้นะครับนะฮะ แล้วพยายาม ระวังนะครับมีการศึกษาพบว่า ยากลุ่ม CCB พวกไนเทรดิปีนนะครับนะอาจจะก่อปัญหาได้นะครับนะฮะทำให้ความดันมันต่ำเกินไป นะครับนะฮะ ยา บางอย่างครับนะให้พึงระวังนะครับนะ ทีนี้การที่มี โรคร่วมด้วย นะครับความดันสูงด้วยเนี่ย มียาอะไรไหมที่ให้พบรักษาได้หลายภาวะในเวลาเดียวกัน เช่นคนไข้มีต่อมลูกหมากโตร่วมด้วยอย่างนี้นะฮะเราอาจจะใช้พวก alpha blocker นะครับก็ช่วยเรื่องต่อมลูกหมากด้วยช่วยเรื่องทำความดันด้วยอย่างนี้เป็นต้น นะฮะอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดมีโรคร่วมคือเรื่องของ peripheral artery disease อย่างเงี้ยก็พยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปใช้พวก beta blocker หรือถ้าเกิดคนไข้สมองเสื่อมได้ยาพวก อะไรว่า rivastigmine หรือ donepezil เนี่ยระวังว่า ยาที่เราจะต่ำใช่ไหมครับก็ระวังอย่าไปใช้ยาพวก beta blocker นะครับนะฮะยาบางอย่างที่ควรเลี่ยงเลยนะครับคือยาลดความดันที่ออกฤทธิ์ต่อสมองเช่น methyldopa reserpine นะครับอย่าไปใช้ครับในโรคตับนะครับก็อย่าไปใช้พวก labetalol นะครับยา nifedipine ประเภทอมใต้ลิ้น อย่าใช้นะครับเพราะว่ามันจะลดรุนแรงมากนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดอายุ 80 ปีขึ้นไปครับนะ 80 ปีขึ้นไปนะครับนะยาคนไข้กลุ่มนี้เนี่ย เป้าหมายครับนะความดันเนี่ยอย่าเอา 140 นะครับนะฮะให้เอา 150 นะครับเพราะมีการศึกษาที่ชัดเจนคือที่ชื่อว่า HIVET Study นะครับนะพบเลยว่าถ้าเราเอาความดันต่ำกว่านี้นะครับนะคนไข้จะทนการรักษาไม่ได้นะครับนะฮะให้พยายามใช้ 150 จะดีกว่า นะครับพบว่าจะสามารถที่จะลด stroke ได้ครับนะลด heart failure ได้นะครับนะป้องกัน heart failure ได้ภาวะต่อไปนะครับคือภาวะ atrial fibrillation นะครับนะภาวะนี้นี่ก็สิ่งที่พบบ่อยเช่นกันนะครับนะแล้วก็ก่อผลเสียนะครับในการที่จะเกิด cerebral embolism dementia มากขึ้นได้นะครับนะฮะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมียาหลักๆเลยคือยากลุ่มพวกวอร์ฟารินกับยากลุ่มพวก NOAC นะครับนะฮะ ก็ใช้ได้นะครับนะทีนี้ยากลุ่ม NOAC เนี่ยราคายังค่อนข้างสูงนะครับนะประสบการณ์ในผู้สูงอายุเนี่ยก็ยังไม่มากนัก ก็ให้เลือกใช้พยายามระมัดระวังกันแล้วกัน แล้วข้อนี้คือดีคือไม่ต้องเจาะ INR เป็นระยะนะครับนะฮะแต่ต้องมีการเจาะบ้างนะครับ ถึงแม้ว่ามีการเคลมว่าไม่ต้องเจาะ INR แต่ประสบการณ์ที่เราเจอนะครับนะก็พบบ่อยเหมือนกันที่ให้ออนยากลุ่มนี้เนี่ย bleed เข้าไปนะครับในกล้ามเนื้อได้นะครับนะจึงต้องให้เลือดก็มีนะครับนะฮะ ส่วนกลุ่มวอร์ฟารินนะครับก็ใช้ได้ดีนะครับนะฮะแต่ว่าต้องมีการดู INR เป็นระยะนะครับนะฮะ ก็มีการศึกษานะครับนะวิจัยแล้วพบว่าค่า INR ที่เหมาะสมนะครับในคนไข้สูงอายุนะครับนะคือไม่ใช่เอาที่ 2.5 ถึง 3.5 เหมือนคน adult นะครับนะ ให้เอาประมาณ 2 นะครับนะโดยเฉพาะช่วง 1.6 ถึง 2 จะเหมาะสมที่สุดนะครับในการที่จะไม่เกิด bleed นะครับ อันดับไปนะครับคือภาวะ delirium นะครับก็ให้พึงระลึกว่า มันเกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะถ้ามีโรคร่วมด้วยนะครับนะก็พยายามที่จะดูนะครับปัจจัยเสี่ยงสำคัญในการเกิดภาวะ delirium นะครับในคนไข้สมองเสื่อมคือการที่ไป restrain คนไข้ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ผูกมัดนะครับพยายามให้ใช้สั้นที่สุดที่จะสั้นได้ครับนะรีบหาสาเหตุรักษาซะ นะครับนะฮะปัจจัยกระตุ้นนะครับนะฮะที่พบบ่อยสุดนะครับที่ทำให้เกิด delirium นะครับคือการเกิด adverse drug reaction นะครับเรื่องของ drug imbalance และเรื่องการติดเชื้อนะครับนะพยายามมองหากลุ่มนี้ไว้นะครับนะฮะ โดยเฉพาะยากลุ่มพวก anticholinergic นะครับนะฮะที่ทำให้เกิดนี้ได้บ่อย เช่น ยา แอนตี้ฮิสตามีนนะครับนะฮะ antipsychotic นะครับนะฮะ หรือยาพวก antispasmodic นะครับอย่างเงี้ยก็ให้พึงระวังไว้นะครับนะต่อไปนะครับเรื่องของ polypharmacy นะครับก็ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดได้ง่ายคือ 1 การใช้ยาเยอะนะครับ adverse drug reaction การที่มี pharmacokinetic change pharmacodynamic change เรื่องของ human error นะครับนะ ให้พึงระวังว่ายาที่ควบคุม BPSD ในคนไข้ dementia ครับนะฮะก็มีผลเสียเหมือนกันนะครับนะฮะทำให้ไข้ซึมนะครับแล้วก็มีการสำลักอาหารนะครับมี สมองเสื่อมมากขึ้นได้นะครับนะเพราะฉะนั้นใช้เมื่อจำเป็นนะครับอย่าใช้ระยะยาวๆนะครับประเด็นต่อไปครับเรื่องของการได้ยินการมองเห็นนะครับ ให้พึงระวังว่าอาจจะเกิดขึ้นได้นะแล้วก็ทำให้เรานึกว่าคนไข้สมองเสื่อมจริงแล้วเขาจะฟังเราไม่เข้าใจอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคอยหมั่นเช็คดูนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ ear wax impaction นะครับนะฮะซึ่งการตรวจที่ง่ายๆนะครับนะฮะ หรือการใช้ hearing aid นะครับนะมาช่วยในการสื่อสารนะครับการมองเห็นนะครับนะให้พึงระวังว่าการใช้แว่นนะครับนะสายตาที่เหมาะสมนะครับนะโดยเฉพาะแว่นที่ bifocal lens นะครับนะฮะอันต่อไปคือเรื่องของภาวะขาดสารอาหารนะครับในคนไข้ที่มีสมองเสื่อมนะครับให้ดูให้ดีเรื่องทานอาหารได้เหมาะไหมการบดเคี้ยวอาหารเป็นยังไงมีสำลักอาหารไหมนะครับนะฮะ ก็ต้องมีการใช้ฟลูออไรด์ครับในการที่จะดูแลเรื่องของการป้องกันฟันผุนะครับนะฮะการใช้ฟันเทียมนะครับนะฮะเหมาะสมไหมนะครับนะฮะ อันดับไปครับเรื่องของการขาดสารอาหารนะครับก็อย่างที่กล่าวแล้วว่าคนไข้กลุ่มนี้เนี่ย มีปัจจัยหลายอย่างในการขาดสารอาหารตั้งแต่ได้ยากลุ่มพวกรักษา dementia เนี่ย ยาพวก inhibitor เนี่ย ก็จะทำให้เบื่ออาหารได้ใช่ไหมครับหรือคนไข้พวกนี้จะมีการ wandering มีการเดินนะครับอย่างเงี้ยก็จะมีการใช้พลังงานเยอะนะครับนะก็จะทำให้ขาดสารอาหารได้ง่ายนะครับนะฮะ หรือมีโรคที่ฉับพลันเกิดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นให้ดูแล ระวังแนะนำ caregiver ให้ดีต่อไปเรื่องของเท้านะครับนะก็ดูแลให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเท้ามีปัญหานะครับนะเช่นมีเรื่องของเล็บขบ นะครับเรื่องของ ingrowing toenail นะครับอย่างเงี้ยนะครับหรือมีตาปลาทำให้เดินสะดุดได้ง่ายแล้วก็จะหกล้มนะครับในคนไข้ที่มีสมองเสื่อม รองเท้าเหมาะสมไหมนะครับนะฮะสุดท้ายครับเรื่องของการปวดนะครับนะฮะ ว่าคนไข้กลุ่มนี้เวลาปวดเนี่ยจะบอกว่าฉันปวดนะครับแต่จะมาด้วยอาการหงุดหงิดอาการdeliriumนะครับนะฮะให้พยายามสำรวจให้ดีว่ามีการปวดที่ไหนไหมนะครับนะฮะพยายามถามนำนะครับนะฮะต้องไวครับในการที่จะ ต่ออาการปวดที่เกิดขึ้นนะครับนะและถ้ามีนะครับนะ ต้องให้แก้ปวดนะครับนะได้อย่างเพียงพอเพราะถ้าปวดนั้นก็จะกระตุ้นให้เกิด delirium ได้ในคนที่มี dementia เช่นกันเพราะฉะนั้นโดยสรุปที่ผมกล่าวมานะครับนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคร่วมต่างๆเช่นความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานไขมันในเลือดสูงอาการทางขาดสารอาหารนะครับนะฮะอาการปวด เรื่องของการโรคปัญหาที่เท้านะครับนะ ต้องดูแลแบบองค์รวมโดยทีมสหวิชาชีพนะครับนะมาช่วยกันเป็นภาวะที่ท้าทายทีเดียวนะครับนะก็คงต้องช่วยกันดูกันต่อไปนะครับ